สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะคะ วันนี้แอดมินก็ได้รับอนุญาตจากเสี่ยเษมนะคะ ให้มาทำคลิป ชม ในการขุดสระในวันนี้นะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบแปด เมษายนนะคะ ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นเสี่ยเษมค่ะ ลงมือขุดเองเลยนะคะ แต่ว่าในวันนี้นะคะที่ อยากจะมานำเสนอให้กับผู้ชมทุกท่านได้ดูก็คือการสูบน้ำ ทำไมทางทีมงานต้องมีการสูบน้ำไปด้วย แล้วก็ขุดสระไปด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ข้อที่สงสัยนิดนึงว่า ทีมงานตัวนี้ทางนี้นะคะทำไมถึงต้องได้มีการขุดขุดไปด้วย แล้วก็สูบน้ำไปด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีการสอบถามทางเสี่ยเษมอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บนรถอยู่ค่ะ ค่ะ ซึ่งการขุดสระโคกหนองนาตรงนี้ก็จะเป็น ลักษณะการโค้งเว้าด้วยนะคะ ก็จะมีการสอบถามด้วย อันนี้คือท่อส่งน้ำนะคะ ไปยัง ทิ้งน้ำไว้อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะ ขอสอบถามกับเสี่ยเษมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของหัวใจสำคัญเลยนะคะ ในการสูบน้ำ ออกมาแล้วก็มีการขุดสระไปด้วยนะคะ ค่ะ ขออนุญาตนิดนึงค่ะ ตรงนี้ก็จะมีชั้นตะพักของดินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็ มีคำถาม แทน ลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ที่กำลังจะตัดสินใจว่า ทำไมถึงต้องมีการขุดไปด้วยนะคะ แล้วก็สูบน้ำไปด้วยนะคะ จุดประสงค์แล้วก็วัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะคะ ของทีมงานนะคะ
เพื่อ ให้เกิดคุณภาพ ในการขุดให้
ค่ะ
กับ พื้นให้เสมอกันครับและก็อีกอย่าง
อืม
เราจะไม่ เอาเปรียบลูกค้า
อ๋อค่ะ
ในการขุด เป็นหลุมเป็นบ่อ ยิ่งน้ำออกเยอะก็ทำให้แบบการขุดลึก
ค่ะ
ตื้นไม่เสมอกัน
อ๋อค่ะ
เราเราเน้นคุณภาพ
อืม
ให้ลูกค้า
ค่ะ
และก็ อ่าเพื่อให้ลูกค้านั้นได้คุ้มค่าจ้าง
อืมค่ะค่ะ
ในการคุ้มค่าจ้างในการได้คิวดินได้อะไรให้ให้เท่ากัน
ค่ะ
และอีกอย่างความลึกมันมันจะใช้ประโยชน์ใช้งานได้ยาวนานในการแบบว่าอ่าเวลาดินข้างบนเซาะพางลงไปทำให้เกิดการตื้นเขินเร็ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ว่า เพราะว่าตรงนี้ก็คือ เอ่อ จะเป็นจุดสำคัญเลยนะคะ เป็นข้อสงสัยอยู่ เวลาขุดเนี่ยจะเห็นว่ามีการสูบน้ำอยู่ตลอดทุกครั้งเลยนะคะ
ใช่ต้องสูบตลอดเวลาการขุดครับเพราะว่าถ้าไม่ติดเครื่องสูบปุ๊บน้ำมันก็จะขึ้นเพราะว่าดูลักษณะน้ำออกไหลแบบ
ค่ะ เดี๋ยวตามไปดูค่ะ
น้ำลึกเลยครับ นี่ครับ
ตัวนี้ก็
น้ำที่ไหลออกนะครับเท่ากับเหมือืนท่อประมาณหนึ่งนิ้วอ่ะ
อ่า อ ม อืม ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ก็บ่งบอกถึงความใส่ใจนะคะใส่ใจมากเลยนะคะ
ครับใช่ใช่ครับใส่ใจ
แล้วก็มองถึงความละเอียดในการทำงานมากเลยค่ะ
ครับ
ตัวนี้ถือว่าชื่นชมมากๆเลยนะคะ ในการทำงานของทีมงานที่ไม่เอาเปรียบลูกค้านะคะ
ครับอีกอย่างเราก็ต้องมีคุณธรรมในการทำงานไม่เอาเปรียบลูกค้าแล้วก็ไม่ทำงานแบบ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สักแต่ว่าทำให้เสร็จแล้วก็ยังไงก็ได้อืม
ค่ะ
เราจะให้ให้ลูกค้าคือได้คุณภาพในการว่าจ้างการทำงานของเรา
ค่ะ อืม
ก็ต้องใส่ใจรายละเอียดเนาะ
ค่ะ
ลูกค้าทุกท่านก็ถ้าเกิดว่าทำงานให้ไม่ไม่ดีก็อาจจะไม่ค่อยพอใจในเรื่องการขุดการอะไรประมาณนั้นนะครับก็เหมือนกับความรู้สึกของตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
เราทำงานเองเราก็เข้าใจเข้าใจว่าใจเขาใจเราอ่ะ
ค่ะ
คือเราก็ต้องทำเหมือนของตัวเองเหมือน
ค่ะ
ของตัวเองเลยอ่ะคือ
ค่ะ
ทำให้ได้คุณภาพครับ
ค่ะ แอดมินก็เป็นตัวแทนให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มีข้อสงสัยในตรงนี้นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณเสี่ยเษมมากๆเลยนะคะ ที่ให้คำ
ครับ
อ่า
ก็
แนะนำแล้วก็ให้
ครับ
ให้ข้อคิดตรงนี้นะคะ
ให้ข้อมูลครับข้อมูล
ข้อมูลใช่ค่ะ
สำหรับ ลูกค้าที่ไม่ว่าที่ไหนก็ได้นะครับ
กำลัง ตัดสิน ค่ะ
คือให้ให้ได้เห็นให้ได้มีข้อมูลในการที่จะ
ค่ะ
จะเอา เอา
ใช่
ข้อมูลนั้นไปไปไปนะ ไอ้นำเสนอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้สังเกตดูด้วยนะคะ
ครับ อ่าก่อนตัดสินใจในการขุด
อา อา ได้ค่ะ
อ่าเราก็ได้ข้อมูล
ค่ะ
ในจุดตรงนี้เพื่อที่จะไป ขุดเป็นของตัวเอง
ค่ะ เสี่ยเษมคะ
ครับ
ถ้ายังไง ถ้าลูกค้าสนใจหรือว่าอยากโทรสอบถามนี่ขอเป็นเบอร์โทรไว้ด้วยนะคะ
เบอร์โทรศูนย์เก้าสาม
ค่ะ
สองห้าสี่ห้า เก้าเก้าเจ็ดครับ
ค่ะ แล้วก็ติดตามนะ
<laughs>
ได้ใน อ่าเฟซบุ๊ก
ช่อง YouTube
ช่องยูทูบ
อ่าเพจ แล้วก็
ค่ะ
Facebook นะครับชื่อเดียวกันเลย
ค่ะ
เสี่ยเษมรถขุดนะครับพิมพ์
ค่ะติดต่อ add LINE ได้ตามเบอร์โทรนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ครับพิมพ์เข้าไปเสี่ยเษมรถขุดก็จะ
ค่ะ
ขึ้นทั้ง Facebook ทั้งเพจทั้ง
อ๋อ ค่ะ
อ่าช่อง YouTube นะครับ
ค่ะ สามารถโทรมาสอบถามแล้วก็ปรึกษาได้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ งั้นก็ขอขอบคุณมากนะคะ
ครับ
แอดมินขอ
เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวตอนเช้าถ้าขุดเสร็จ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาลงให้ดูว่าระดับน้ำอ่าที่ขุดไว้เมื่อวานนะครับ จะออกขึ้นมาประมาณประมาณหนึ่งเมตรนะครับจากจากพื้นที่เราขุด
อืมค่ะ
หนึ่งเมตร น้ำออกดีมากเลยครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ เนี่ยก็
ฝากด้วยครับ
ค่ะ
<laughs> ครับ
แอดมินขอ นำเสนอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ